ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะช่วงที่ผ่านมานะคะอากาศเย็นค่ะคุณเป้คุณคนนะคะก็แห่ไปรับอากาศหนาวกันเยอะแยะเลยนะคะสำหรับใครที่พลาดงานเชียงรายดอกไม้งามค่ะยังมีโอกาสนะคะไปจนกระทั่งถึงปลายเดือนนี้เลยนะคะค่ะกับงานดอกไม้งามภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นนครเชียงรายโดยเทศบาลนครเชียงรายนะคะซึ่งในปีนี้ค่ะการจัดงานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามเนี่ยจัดเป็นครั้งที่สิบเก้า
อืม โอ้ อื ม
แล้วนะ
ครับ
โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะณสวนตุงและโคมนครเชียงรายผู้ที่ชื่นชอบดอกไม้สวยงามนะโดยเฉพาะพวกดอกไม้เมืองหนาวนะอย่างเช่น
อืม โอ้โฮ
ดอกไฮเดรนเยียดอกทิวลิปดอกลิลลี่ดอกไลเซนทัสนะคะแล้วก็ดอกไม้อื่นๆรวมไปถึงสินค้าโอท็อปและกิจกรรมอีกมากมายบอกเลยว่าห้ามพลาดนะพวกท่านผู้ชมก็จะได้ชมดอกไม้สวยๆงามๆถ่ายรูปลง
สวยมาก โอ้โฮ สวยจริง
ไอ จี ก็ได้นะ
นะ ถ่ายรูปสวยนะ
ดูสิดอกสดมากเลยอ่ะ
โอ้ ก็เรียกว่ายังเป็นหน้าของการท่องเที่ยวอยู่นะครับเป็นช่วง
ค่ะ
High Season โดยเฉพาะภาคเหนืออากาศก็ยังคงเย็นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็งานเทศกาลดอกไม้เนี่ย
ค่ะ
จะไปถึงสิ้นเดือนเลยยี่สิบเก้า
ใช่แล้ว
มกราคมนะครับ
ใช่ค่ะ